สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้หลังจากเดินทางกลับจากกรุงเทพฯก็เลยแวะกินข้าวครับ แวะกินข้าวอยู่อำเภอนางรอง แวะกินอยู่ร้านลาบร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ อยู่นางรองครับพี่น้อง ร้านเพิ่นมีทั้งก๋วยเตี๋ยว มีทั้งอาหารตามสั่ง มีทั้งลาบก้อยนี่ครับ นี่สั่งก้อยขมๆ แล้วก็สั่งเกาเหลามาซดน้ำร้อนๆ เบิ่งผักเพิ่นครับพี่น้อง ผักเพิ่นให้มาเป็นสวนเลยเด้ครับ บ่ธรรมดาเด้ สุดยอดอีหลี นี่ครับ แวะมาผ่านมาทางอำเภอนางรอง มากินนี่แหละ ร้านนี่แหละครับ สุดยอดอีหลี มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้เด้อ อีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็ฮอดสุรินทร์ จวดๆ แซ่บๆ